สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้มจะถ่ายคอลเลกชันนะคะ ทั้งหมดของพี่มาธานะคะ ก็อันนี้ก็จะมีของตั้งโชว์มาต่างๆกรอบรูปคาดผมนะคะ เดี๋ยวส้มจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านขนมปังตั้งโชว์นะคะ น่ารักมากเลยอันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจลิตเติ้ลก็จะมีหมาน้อยนะคะของลิตเติ้ลนี่ค่ะน่ารักมากเป็นบ้านนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสร้อยคอค่ะสองสองเส้นนะคะนี่ค่ะสองตัว อันนี้จะตัวเล็กนะคะ แบบว่าตัวเท่ากับโมเดลตุ๊กตาของเราเลยเกือบนี้นะคะ จะไม่ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจมาการองนะคะ หัวใจ อันนี้ก็จะเป็นที่ห้อยธรรมก๊อตนะคะ ก็จะมีโดนัทมีคัพเค้กนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็ คาดผมมงกุฎของ น้องเฟอร์บี้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นโดนัทตั้งโชว์จิ๋วต่างๆ มาการองนะคะ นี่น่ารักมาก และอันนี้ก็จะเป็นเค้กค่ะ เค้กกล่องดนตรีนะคะ ที่ขายดิบขายดีของเรานะคะ กล่องดนตรี นี่ค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คาดผมขนมนะคะ นี่ก็มีดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้อยค่ะ อันนี้ถาดขนมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปนอนๆนะคะ อันนี้เราจะแขวนผนังได้ด้วย คือเจาะ เจาะตรงมีรูนะคะ มีรูให้เจาะห่วง มีห่วง ตะปูให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมเลยก็ แขวนผนัง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตู้โชว์จิ๋วค่ะ ก็คือเป็นเหมือนกับเมืองเล็กๆนะคะ แล้วก็ เราก็ตกแต่งของไปนะคะ แต่งอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยว่าอยากใส่อะไรบ้าง นะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็แกะกล่องออกมาด้วยนะคะ คือเปิดฝาได้ด้วย จะสามารถใส่อะไรเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ถ้าเราจะอยากจะวาง แล้วก็นี่ก็จะเป็นม้าหมุนตั้งโชว์ค่ะ เพื่อนๆก็นี่ค่ะ นี่ ก็จะมีหลังคา มี อะไรด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคาดผมลูกโป่ง คาดผมโดนัท แล้วก็คาดผมดอกกุหลาบนะคะ น่ารักเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นคาด คาดผมหัวใจนะคะ <laughs> แล้วก็ อันนี้นะคะ คาดผมโป่ง นี่นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวส้มขอตัวไป ทยอยทำออเดอร์อื่นๆต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ